สวัสดีครับ วันนี้ผมม่อนจิรันธนินเรามาสุวพันธ์ครับทำอย่างไรให้เหลือกินเหลือเก็บมูอย่างไรให้ปังนั่นเองครับ กับ mahayanruay ของท่านอาจารย์ไพโรจน์ รื่นวิชาครับ
ไม่เคยถูกหวย ก็ถูก 113,500 บาทครับ
เลขท้าย 2 ตัวจำนวน 150 ใบครับ
150 ใบ
ได้โชคได้ลาภจนถึงตัวเลข 6 หลักกันเลยทีเดียว
บัตรเครดิตที่เคยเป็นหนี้มาตลอดชีวิต ปลดภาระหนี้ออกหมดแล้ว
ก็ทุกอย่างดีขึ้นหมดเลยค่ะ ทั้งด้านการเงิน อย่างเช่นเงินเดือนก็ขึ้นอย่างแบบอย่างหนูตกใจอะไรอย่างเงี้ย
ยังคงมีเหลือผ้ายันที่โชว์อยู่ในห้องแกลเลอรี่เท่านั้นนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อน้องม่อนเข้ามาได้เลยนะครับ
เลือกผืนผ้ายันต์ในห้องแกลเลอรี่ก็สามารถที่จะติดต่อผมได้โดยตรงนะครับ 0651599991 นะครับ
ครับ ครับ ครับ
อย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยยินดีดูแลแล้วก็คอยแนะนำว่าผืนผ้ายันต์ผืนไหนเหมาะกับใครดวงชะตาแบบไหนวันอะไร
ครับ
ให้ทุกท่านได้บูชากลับบ้านไปนะครับ